สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแก้มือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ใครนะคะเคยดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านู้นที่เรามีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะสรุปว่าจนถึงวันนี้นะคะเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์กว่าแล้วมันยังไม่มีทีท่าว่าจะแดงเลยนะคะซึ่งเราก็วิเคราะห์มาแล้วนะคะว่ามันน่าจะมาจากสาเหตุหลักๆเหล่านี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกกันต่อไปในตอนการทำคลิปเนาะแต่ว่าเรามาดูวันนี้กันดีกว่าว่าการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉบับแก้มือของเราในวันนี้นะคะมันจะมีส่วนผสมอะไรบ้างขอบอกว่ามันมีบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาและมีบางอย่างที่เราต้องลดสัดส่วนลงไปนะคะเอาวัตถุดิบหลักๆเลยในวันนี้นั่นก็คือนี่เลยกะปินะคะ น้ำปลา ชูรสไข่ไก่หนึ่งฟอง วันนี้เราจะมีหอมแล้วก็กระเทียมด้วยเพราะว่าจะเป็นสูตรพิเศษมากๆแล้วก็จะเป็นพวกเปลือกไข่นะคะทุกท่านค่ะที่สำคัญเรามีครกเข้ามาด้วยนะแล้วก็น้ำเปล่านะคะใส่ขวดแบบนี้ไว้ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะน้ำเป็นอีกหนึ่งสาเหตุของเราที่เราคิดว่ามันมีส่วนทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรอบที่แล้วเนี่ยไม่แดงแต่ว่ารอบนี้เราจะมาแก้มือกันอ่ะโอเคเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเรามาลงมือทำกันเลยค่ะอันดับแรกเราใส่กะปิก่อนเลย นี่เลย กะปินี่เป็นวัตถุดิบสำคัญเลยนะคะในการบำรุงพืชนะเพราะว่ากะปิเนี่ยทำมาจากกุ้งนะคะซึ่งกุ้งเนี่ยโอ้โหถือได้ว่าเป็นหัวเชื้อโปรตีนอย่างดีให้กับพืชเลยนะคะบำรุงให้พืชเจริญงอกงามออกดอกออกผลได้ดีมากๆเลยเราใช้กะปิ นี่เลย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะจากนั้น น้ำปลาเลยค่ะ น้ำปลาเราจะใช้สามช้อนโต๊ะเลย น้ำปลาใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ อ่าและก็ละลายกะปิกับน้ำปลาก่อนนะคะ กะปิเนี่ยค่อนข้างเหนียวเข้มข้นนะคะเราก็ต้องมีตัวช่วยก็คือช้อนอีกสักหนึ่งคันเนาะหรือไม่นะเราก็เพื่อให้ง่ายขึ้นเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เมื่อเราละลายกะปินะคะจนละลายดีแล้วต่อไปใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปเลยหนึ่งฟอง เปลือกไข่นี่อย่าทิ้งนะเดี๋ยวเราเอาไว้ตามใส่ด้วยตามด้วยผงชูรส นี่หนึ่งช้อนพูนเลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้น นี่เลย นำหอมกระเทียมนะคะ ลงมาตามเลย สาเหตุที่ต้องใส่หอมกระเทียมไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นสูตรใหม่สูตรพิเศษ เป็นสูตรไล่แมลงด้วย เพราะว่าหอมกระเทียมเนี่ยเป็นพืชที่มันมีกลิ่นฉุนใช่ไหม มันก็จะไล่พวกมดแมลงได้นะคะ ให้ไม่มารบกวนศัตรู เอ้ยไม่ใช่ ไม่ให้มารบกวนพืชของเรานะคะ และผู้รู้นะคะ เขาก็บอกมาว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่มีส่วนทำให้จุลินทรีย์ของเราเนี่ยแดงด้วย เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วันนี้เราก็มาลองสูตรใหม่กันเลยนะคะ ก็ตำพอแหลกประมาณนี้เนาะ นี่ จากนั้นก็ตักใส่ลงไปในส่วนผสมของเราได้เลย หลังจากนั้น เจ้าเปลือกไข่พวกนี้นี่แหละค่ะ เอามาตำให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปในส่วนผสมตำให้ละเอียดมากที่สุดเลยนะคะ ผู้ที่เขาทดลองแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่าเปลือกไข่นี่แหละ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ที่ทำให้จุลินทรีย์เนี่ยแดงไวมากนะ ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆที่เรารู้ก็คือเปลือกไข่เนี่ย มันเป็นกำมะถันนะคะ อย่างน้อยมันก็ไล่พวกเพลี้ยพวกอะไรอย่างนี้ได้เนาะ แล้วมันก็เป็นปุ๋ยพืชด้วย เพราะว่ามันมีแคลเซียมนะคะ บางคนเขาก็เอาเปลือกไข่เนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยกันนะ นี่ให้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักใส่ลงไป สูตรนี้เนี่ยเครื่องแน่นนะ แต่ว่าเราก็จะลดปริมาณลงจากก่อนหน้านู้นจากสูตรแรกที่เราทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนาะ เพราะว่าสูตรนั้นน่ะรู้สึกว่าเราจะใส่เยอะมากเลย อย่างละสอง อย่างละสามช้อนเลยนะคะ ยิ่งไข่นี่ใส่สามลูกเลยนะ มันทำให้เรารู้ว่าการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่ะ การใส่วัตถุดิบเยอะๆ ไม่ได้ทำให้แดงนะ เพราะในความคิดของเราเราคิดว่าเฮ้ยการใส่วัตถุดิบเยอะๆอ่ะอาจจะช่วยทำให้จุลินทรีย์มันแดงไวก็ได้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เลย เพราะครั้งนั้นเราใส่แบบคอมโบมาก ใส่แบบจัดเต็มมากๆเลย แต่รอบนี้เราลดวัตถุดิบลงนะคะ ลด เขาเรียกว่าลดปริมาณลง แต่ว่าเพิ่มจำนวน อ่า ก็คือเราเพิ่มในส่วนของหอมกระเทียม แล้วก็เพิ่มในส่วนของเปลือกไข่ แต่ว่าลดในส่วนของไข่ ลดผงชูรสนะ ลดกะปิลง ให้เหลืออย่างละหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้ำปลาเนี่ยใช้สามช้อน นี่เลยหัวเชื้อที่ได้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สูตรฉบับแก้ตัวนะคะ ซึ่งเป็นสูตรนะ บำรุงพืชเร่งรากเร็วทะลุนรก และก็ทำให้พืชเนี่ยออกดอกออกผลดีนะคะ เขียวดก เขาว่างั้นนะ ซึ่งเราก็ทำดู ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีประโยชน์ต่อพืชนะคะ เอาไว้ลดพืชเนาะ บำรุงพืชเนาะ โอเค เมื่อหัวเชื้อของเราเนี่ยผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมที่ได้มากรอกใส่ขวดน้ำที่เราเตรียมไว้ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะที่ทำให้ครั้งที่แล้วเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราไม่ประสบความสำเร็จนั่นก็อาจจะเป็นที่น้ำ เพราะว่าเราก็ไปหาข้อมูลมาจากหลายๆคนที่เขาทำแล้วเขาสำเร็จจุลินทรีย์เขามีสีแดงแล้วก็แดงไวนะ เนื่องจากบางทีเขาใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นน้ำคลองอะไรแบบนี้น้ำจากลำธารน้ำถ้าใช้เป็นน้ำประปาแนะนำให้พักน้ำไว้เนี่ยสามวันขึ้นไปอ่าซึ่งก่อนหน้านู้นครั้งที่เราทำเจ้าขวดนี้เนี่ยเราเนี่ยกรอกน้ำนะกรอกน้ำประปาเนี่ยจากก๊อกเลย แล้วก็ทำเลย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มันไม่แดงหรือเปล่านะซึ่งในครั้งนี้เราก็แก้มือนะเราใช้น้ำประปาเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะว่ามันหาง่ายที่สุดบริเวณที่เราอยู่มันไม่สามารถหาน้ำอื่นได้นะคะ เราก็เลยใช้น้ำประปานะ แต่ว่าน้ำของเราเนี่ยถูกพักทิ้งไว้นานมากๆ เพราะว่ามันอยู่ในโอ่งอ่าทีนี้แหละ เราก็จะใช้น้ำประปาที่ถูกพักไว้แล้วเนี่ยมาใช้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หลังจากที่เราทำส่วนผสมทั้งหมดได้แล้วนะ เราก็จะตักใส่ขวดเลย จากรอบก่อนนู้นเราตักใส่นะ ขวดละสองช้อนโต๊ะเลย แต่ว่าครั้งนี้ใช้แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้น ถึงบอกไงว่าบางอย่างเนี่ย เราคิดว่าเยอะแล้วจะดี แต่ที่จริงมันไม่ใช่ เออ อ่า ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ นี่ แล้วก็เขย่าพลิกคนให้มันเข้ากัน อ่า นี่เลยแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดต่อไป เราคิดว่าการใช้ช้อนกรอกลงขวดมันเลอะเทอะเกินไป แล้วก็เปลืองของด้วยนะ เพราะว่ามันหกนะ เราก็เลยใช้กรวย ถ้าใครมีกรวยอันใหญ่กว่านี้ก็แนะนำนะ อันนี้มันกรวยน้อยมากเลย มันอาจจะมีติดบ้าง เพราะว่าของเรามันมีส่วนผสมที่เป็นชิ้นด้วย นี่ใส่ลงไป เห็นไหม คุ้มแบบเนี้ย โอเค แล้วเราก็กรอกแบบนี้ให้ครบทุกขวดเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้กรอกส่วนผสมเนี่ยลงขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากส่วนผสมของเราเนี่ยมันค่อนข้างเหลือเยอะนะ เราก็เลย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำการทดลองสักหน่อยดีกว่าว่าแต่ละแบบเนี่ยแบบไหนที่มันจะให้ผลลัพธ์ออกมาแดงเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ ครั้งแรกที่เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยแล้วมันไม่แดง มันเป็นเพราะอะไรเนื่องจากจำนวนนะคะ ปริมาณหรือว่าแสงแดดหรือว่าน้ำหรือว่าอะไรกันแน่เนาะทีนี้เราก็เลยมาทำการทดลองกันว่า ดังนั้นเราทำได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด แปด ขวดจากส่วนผสมที่เราผสมไปนะ ได้มาทั้งหมด แปด ขวด เราจะมาทดสอบกันว่า นี่เลย ขวดนี้นะคะจะเป็นขวดที่ทำมาจากน้ำประปาจากก๊อกเลย ก็คือเปิดน้ำประปามาจากก๊อกเหมือนรอบที่แล้วเลย ที่มันไม่แดงนี่แหละ แต่ว่ารอบที่แล้วมันใส่ในปริมาณที่เยอะใช่ไหมใส่สองช้อนโต๊ะ ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยเราจะทดลองใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ ดูซิว่าปริมาณที่เราใส่เยอะเกินไปมันใช่เหตุผลที่ทำให้จุลินทรีย์ของเราไม่แดงหรือเปล่านะ ครั้งนี้ก็เลยลดปริมาณเหลือหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าใช้น้ำจากก๊อกเหมือนรอบที่แล้ว กับขวดที่สองขวดที่สองนี่ก็คือเป็นน้ำประปาจากก๊อกเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้ทำเหมือนรอบที่แล้วเป๊ะเลย คือใส่สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน เอาเป็นว่าขวดนี้การใช้น้ำและจำนวนช้อนที่ใส่จะเท่ากับรอบแรก แต่ว่าส่วนผสมที่มันเพิ่มเข้ามาอ่ามันจะมาทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในครั้งนี้แดงหรือเปล่านะเราก็จะมาทดสอบกันสำหรับขวดนี้เป็นขวดน้ำประปาที่เราพักน้ำไว้แล้วอ่าพักน้ำไว้แล้วนะ แล้วก็ใส่สองช้อนโต๊ะอ่าขวดนี้ก็เหมือนกับว่ามันจะต่างจาก แบบนี้ก็คือใช้น้ำจากก๊อกแต่ว่าแต่ว่าอันนี้เป็นน้ำที่พักไว้ แต่ว่าใช้ในปริมาณสองช้อนโต๊ะก็คือใช้ในปริมาณที่เยอะเหมือนกับรอบแรก แต่น้ำเป็นน้ำที่พักไว้แล้ว เราจะมาดูกันว่าจะแดงไหม ส่วนอีกห้าขวดที่เหลือเหล่านี้ก็จะเป็นในการทำปกติเลยก็คือน้ำที่พักไว้และใส่หนึ่งช้อนโต๊ะอ่าเราก็จะมาดูกันว่า สูตรไหนแบบไหนที่ผลลัพธ์มันออกมาแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราจะแดง และเราจึงจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าเหตุผลที่ครั้งแรกทำแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จเนี่ยมันน่าจะมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่นะคะ ส่วนทำเสร็จแล้วเราจะเอาไปวางไว้ที่ไหน ตามข้อมูลที่หามาเขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าให้เอาไปวางไว้ที่แดดนะ เพราะว่าวางแดดเนี่ยมันจะทำให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นสีแดงเร็ว บางคนก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องวางไว้แดด เพราะว่าวางไว้แดดบางครั้งมันก็ไม่เป็น ก็ให้เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะ เพราะฉะนั้นเราก็ เอาเป็นว่าเราจะวางไว้ในพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรก็แล้วกัน เอาเป็นว่าโดนแดดบ้างแล้วก็ร่มบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้ ดูว่าแบบไหนมันคือจุดกึ่งกลางกันแน่เนาะ ก็เอาเป็นว่าเราจะวางไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ได้รับแดดในช่วงเช้าๆ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะได้รับแสงแดดรำไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงวางไว้ตรงนี้เลย ซึ่งทุกขวดเนี่ยเขียนวันที่ไว้หมดแล้วนะคะ อ๋อแต่ลืมไปก่อนที่เราจะนำมาวางนะ เราต้องเขย่าแบบนี้นะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากับน้ำนะ แหมลืมเขย่าเลยเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ เป็นขวดเก่านะคะ ขวดเก่าเราก็จะมาวางพิสูจน์ด้วยเหมือนกันว่า ขวดเก่าเนี่ยหลังจากที่มันวางมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ สิบสาม เดือนหกนะคะ จนถึงวันนี้ก็ สอง อาทิตย์กว่าๆเกือบ สาม อาทิตย์แล้ว ถ้าเรายังวางต่อไปเนี่ยเขาจะแดงไหมนะ อันนี้ขวดเก่านะคะ และก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉบับแก้ตัวนะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่ด้วย เป็นสูตรที่บำรุงพืชเร่งรากเร็วทะลุนรกและกำจัดแมลงด้วยนะคะ เราจะมาดูกันว่าจะใช้ระยะเวลากี่วัน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราถึงจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงและที่สำคัญ ผู้ที่เคยใช้สูตรนี้และทำสูตรนี้มาแล้วเขาบอกว่ามันจะแดงภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ และที่สำคัญสูตรเก่าเนี่ยถ้าเราเอามาวางทิ้งไว้อีกเนี่ยมันจะแดงไหมแต่ต้องขอบอกว่ามันมีอีกหนึ่งจุดที่เรานึกได้นะ สูตรเก่าสูตรนี้ก็คือรอบนั้นเราใช้ไข่เป็ด เราใช้ไข่เป็ด แต่ว่ารอบนี้เราใช้ไข่ไก่ เราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะอีกหนึ่งสาเหตุที่มันไม่แดงเนี่ยมันเป็นเพราะไข่หรือเปล่า โอ้โห ครั้งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นการวิเคราะห์พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์เลย เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือให้คำแนะนำเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วมาตามลุ้นไปด้วยกันว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรแก้ตัวของเราเนี่ยจะแดงหรือไม่แดงค่ะ